ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเลนก็จะมาพูดถึง 5 เหตุผลชวนดูของซีรีส์วายเรื่องใหม่ให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเลนได้ spoil ไปแล้วนะครับถึงเนื้อหาต่างๆ แล้วก็มีการรีวิวไปแล้วในเชิงตัวอย่างนะครับว่าเฮ้ยในตัวอย่างนั้นอะมีอะไรที่แบบว้าวแล้วก็น่าสนใจบ้าง วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงรายละเอียดเชิงลึกว่าเรื่องนี้นะครับมีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมแล้วก็ทำไมเนี่ยเราถึงไม่ควรพลาดนะครับนั่นก็คือเรื่อง KinnPorsche The Series มาดูกันว่าเรื่องนี้นะครับมีความน่าสนใจยังไง แล้วก็แตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงบ้าง มาเริ่มกับเหตุผลแรกกับซีรีส์วายเรื่องแรกของไมค์ภาคภูมิและอโปนัชวิน เรียกว่าเป็นการโคจรมาร่วมงานกันครั้งแรกของไมค์ภาคภูมิและอโปนัชวิน กับผลงานซีรีส์วาย KinnPorsche The Series กับบทบาทคินและพอร์ชแม้ก่อนหน้านี้แฟนๆจะได้รับชมผลงานของทั้งคู่มาแล้วบ้าง อย่างผลงานเพลงอย่าถามเวลากับนาฬิกาที่หยุดเดินร้องโดยไมค์ภาคภูมิ หรือผลงานละครอย่างสุดแค้นแสนรัก ชาติพยัคฆ์ประทีปรักแห่งใจ ประกาศสิทธิ์กามเทพและชาติเสือพันมังกร แสดงโดยอโปนัชวิน แต่เรื่องนี้ถือเป็นผลงานซีรีส์วายเรื่องแรกของทั้งคู่ ที่บอกเลยว่าต่อให้เป็นเรื่องแรก แต่บทบาทที่ได้รับเหมาะสมลงตัว และเคมีของทั้งคู่เข้ากันสุดๆ 2. สร้างจากนิยายวายยอดฮิตติดอันดับหนึ่งของเว็บไซต์ธันวาลัย ในแต่ละปีจะมีนิยายวายถูกดัดแปลงไปสร้างเป็นซีรีส์มากมาย KinnPorsche The Series ก็เป็นหนึ่งในนั้น โดยซีรีส์วายเรื่องนี้นะครับจะมีการดัดแปลงมาจากนิยายวาย KinnPorsche Story แต่งโดยแดมี่ นิยายวายยอดฮิตที่มีผู้อ่านมาแล้วมากมาย จนทำให้ติดอันดับหนึ่งบนเว็บไซต์ธันวาลัยมาแล้วสำหรับแฟนนิยายบางคนจะกลัวว่านิยายที่เราเคยชอบ character ที่เราเคยอ่านจะผิดเพี้ยนไปจากเดิมหรือเปล่า ซึ่งในอีกมุมหนึ่งก็ให้ความรู้สึกที่ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะจะทำให้เราได้เห็นตัวอักษรในโลดแล่นเป็นตัวละครบนจอ ได้เห็นมิติต่างๆ รวมถึงเรื่องราวของตัวละครที่มากขึ้น จากการที่เลนะครับได้มีโอกาสดูตัวอย่างซีรีส์วายเรื่องนี้มา เลยมองว่าคินพอร์ชในนิยายกับซีรีส์มีความใกล้เคียงกันมาก และมากพอจนบางครั้งก็แอบคิดว่า มีความแซ่บเกินเบอร์กว่าบทในนิยายด้วยซ้ำถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ และน่าติดตามมากๆ 3. ฉากแอคชั่นดุเดือด เลิฟซีนเผ็ดร้อนเกินต้าน เชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ดูตัวอย่าง KinnPorsche The Series ก็คงต้องกรีดร้องกับฉากแอคชั่นดุเดือดเลิฟซีนเผ็ดร้อนกันบ้าง เพราะไม่ว่าจะเป็นฝีมือการต่อสู้ทั้งคินและพอร์ชที่ดูรุนแรงสมจริงจนคนดูอินตามเลิฟซีนเผ็ดร้อนที่ไม่ธรรมดา เพราะไม่ใช่แค่จูบแต่มีฉากลึกซึ้งกว่านั้น ไหนจะบนระเบียงเตียงนอนหรือแม้แต่ใต้โต๊ะ ซึ่งนำเสนอออกมาได้ฟินฉ่ำปอดประหลอดแตกสุดๆ 4. ผูเรื่องราวความรักผ่านเบื้องหลังวงการมาเฟีย ถือเป็นซีรีส์วายที่มีพล็อตเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของวงการมาเฟียที่มีเบื้องหลังที่ไม่สวยงาม ทั้งการคอร์รัปชัน ถูกลอบยิง เรื่องผลประโยชน์ และการแสร้งทำเป็นรักกันของสองตระกูล จนเป็นที่มาของการตามหาบอดี้การ์ดเพื่อมาปกป้องชีวิตของคิน มาเฟียหน้าหล่อลูกชายคนรองของตระกูลมาเฟีย ที่ติดใจฝีมือการต่อสู้ของพอสจนอยากได้มาข้างกาย แต่การลากพอสมาเป็นบอดี้การ์ดมันก็ไม่ง่าย เพราะตอนนั้นพอสต่อต้านสุดฤทธิ์แต่ว่าถูกกลั่นแกล้งโดนกดดันและถูกบีบบังคับ สุดท้ายก็ยอมมาเป็นบอดี้การ์ดให้บ้านของคินจนได้ พอเวลาผ่านไปความใกล้ชิดของทั้งคู่ ก็เริ่มก่อตัวเป็นความรู้สึกที่ปั่นป่วนใจ จนเริ่มหวั่นไหวและเกิดเป็นความรัก บอกเลยว่าการเดินทางของเรื่องนี้ไม่มีอะไรง่าย ปัญหาและเหตุการณ์ต่างๆ ซับซ้อนมาก แต่ก็ยอมรับว่าทุกอย่างทำออกมาได้ดี เป็นการผูกเรื่องราวความรักผ่านเบื้องหลังวงการมาเฟีย ได้เข้มข้นแล้วก็ลงตัวสุดๆ ปิดท้ายด้วยเหตุผลสุดท้ายกับงานละเอียด production อลังการ ถ้าพูดถึงความสมจริงเล่นใหญ่งานคุณภาพ ซีรีส์วายเรื่องนี้ถือเป็นประโยคที่ไม่เกินจริง เพราะตั้งแต่นาทีแรกของตัวอย่างซีรีส์ที่ปล่อยออกมา บอกเลยว่ามีความพิถีพิถันในการผลิตมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบฉาก สถานที่ดนตรีประกอบ ภาพและการตัดต่อ องค์ประกอบทุกอย่างทำออกมาได้ดีมาก ชวนลุ้นชวนติดตามในทุกๆฉาก โดยเฉพาะฉากจบที่ชวนสงสัยจนอยากข้ามไปชมเรื่องเต็มแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องราวต่างๆนะครับที่เรียนได้พูดถึงไป โดยซีรีส์วายเรื่องนี้นะครับจะเริ่มออกอากาศวันที่ 2 เมษายนนะครับทางช่องวัน 31 แล้วก็ย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน iQIYI บอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยโด่งดังตั้งแต่เปิดตัวแล้วนะครับ ตัวอย่างเนี่ยยอดวิวสูงมากๆนะครับแล้วเป็นอะไรที่ดีงามแล้วก็แซ่บมากๆ บอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันครับในปีนี้ที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้กัน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เลนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดู เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย